แล้วก็อย่าเรื่องอีกเรื่องหนึ่งสำคัญเลยเวลาเล่นกับเขาอะโชว์สปิริตนะเว้ยแบบ ไม่ต้องไปเค้นอะไรเขาอะก็คือจบก็คือจบข้างในเกมนะถ้าผิดถ้าเขาแจ้งมาไม่ใช่มึงไปโกรธเขาไปเครียดเขานะคือมึงผิดเองนะเว้ยอันนั้นอะเล่นให้ไออีกบางแก๊งมันดูไงเวลาเล่นเขาเล่นกันยังไง
ดีแล้วพี่ดีกว่าคนไม่มีเล่นพี่ เหมือนพวกไม่มีใครอยากเล่นด้วย
ช่วย500,000
เดี๋ยวพี่กดเงินมา
มันโดนไป10 ล้านนะพี่เปามันไปเหม่อ
587
แล้วก็กูอยากจะคุยกับมันด้วยไง ว่าไงนะ
พี่
ครับ
จริงๆถ้าไปกันทุกคนคนละ250,000มันก็ได้แล้วนะพี่
อ้าวทำไมไม่ได้
ไม่มันก็แล้วแต่คนไปเธอเราบังคับเขาไม่ได้หรอก
ให้กู507 บาทอ่ะ
จะพูดเพื่อจะให้มันเป็นคลิปเงิน
ไอมาเรียกอะไร
587พี่
เพราะว่าคนละ250,000บางคน
M1 นะ
M1
เพราะว่าเพื่อนบางคนอ่ะเขาไม่ได้มาผิดด้วยกับมันอย่างเงี้ยเขาจะมาโดนแทนมันอยู่ที่คนเลย
2M 2M นะ
โอเคคอมครับ จูดี้ให้มา
ไม่มันเหม่อเองเหรอหรือว่าไง
ใช่ครับน้องมันเหม่อเองครับ
ไม่ได้ยิน
จะพูดทำไมว่ากูให้ไป500กูจะเอาเป็นหน้ากิฟเงินให้มันได้นะ
เลขอะไรเลขอะไรคะยะ
ไอ้ดี
บัตร400,000เข้ายังอ่ะ
คายาเลขอะไร
400,000เข้ายังคือ
ให้ที่บัตรให้ที่บัตร
ช่วยไปแสน
ไม่มีนะ400,000อะไรอ่ะ
587 587ให้ที่บัตร
587โอเค
เมื่อกี้
โอเค100,000
อะไรหยินกีไป5 ล้าน
ผมพี่ผม100,000อีลิท
ตอนมึงจะคุยกับเวอร์ไหมเวอร์กำลังจะมาแป๊บนึง
คุย
เรียกมาเลยเรียกมาเลย
เข้าน้ำแบบ
ตามกัปตันด้วยได้ไหมอ่ะ
เฟรมไม่ช่วยเพื่อนสักบาทเลยเหรอเฟรม
กัปตันเหรอ เฟรมมันเพิ่งใช้นี่ไปเฟรมมันเพิ่งใช้นี่ไป
เพิ่งมาเมื่อกี้
ไอ้กัปตันจะมันก็อยู่นี่มัน ตาม
ไม่อยู่ครับไอ้ดอกบ้านไม่ได้เล่น เนี่ยเดี๋ยวก็นะเดี๋ยวก็พูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปตอนบอกว่านี่ไงเมื่อกี้มึงเห็นมันไหมเห็นอยู่ครับพี่
ติดสายป่ะ โอ้ไม่ติดเลยในเมืองติดสาย
ไม่มันอะมันออกไปธุระกระทันหันผมก็เลยบอกมันว่า
ถ้ามันไปธุระก็ไม่เป็นไร
ใช่ผมมันไม่ได้โกรธมันหรอกผมไม่ได้อะไรมันแต่แบบผมก็บ่นมันนิดนึงอ่ะ ผมไม่อยากให้มันขาด
บ่นใคร
ไอ้กัปตันครับกัปตัน
แต่มันบอกอยู่แล้วมันช่วงนี้มันชอบนอนผิดเวลามันกำลังแก้ไขอยู่ด้วย
มาผมไปเข้าน้ำก่อนไปนึง
ที่ถามมันนะ น่าจะปรับตัวละ
เรื่องนอนผิดเวลามันต้องลากอะถ้าไม่ลากมันก็จะเป็นฟูลูปเดิมมึงสมมติว่ามึงเคยนอน4 โมงเย็นใช่ป่ะ แล้วมึงไปตื่นอีกทีประมาณตี 2ตี 3ตี 4อย่างเงี้ยมึงก็ต้องลากอะให้มันเป็นนอนเป็นเวลาสมมติตี 2มึงไปนอนเลยมึงจะได้ตื่นเช้าแบบ10 โมงเที่ยงเงี้ย
ก็จะบอกมาแล้วล่ะ ใครยิงกันวะ
ผมนอน6 โมงเช้าตื่น6 โมงเย็นอะ
สวยครับดิ๊ก
12 ชั่วโมงกับ full system อะ
แจ้งซีรินเรื่องอะไรครับ ซีรินมันน้องมันไปทำอะไรอะไอผู้หญิงไดมอนด์เฮดอะเนาะที่เข้ามาอะ อ๋อ MG อ๋อเออว่ะ อืม
พี่ต่อพี่
ครับ
ให้พี่ฮังแนะนำตัวกับเพื่อนๆไหมพี่ฮังเพิ่งเข้ามาบางคนยังไม่รู้จักพี่ฮัง
เพื่อนมาโคตรครบอะน้องแนะนำแบบสองรอบเนาะ ใช่ไหม ไม่รอเพื่อนมาครบทีเดียวอะ
งั้นก็ผมว่าน่าต้องพรุ่งนี้เอาพี่
คือตอนเนี้ย mood แก๊งเราอะจะมาแค่1 ทุ่มแล้วก็ airdrop บ้านไว้และที่เหลือก็แบบ
ใช่
ต่างคนต่างไปแล้วพองั้นก็มาเจอกันแค่ airdrop ไว้ อยากไปหาซ้อมหาเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมัน work กว่า มันจะได้อยู่ด้วยกันด้วยในเมืองอะ
มาแล้วมาแล้ว
นี่ต่าง
ซ้อมไหมพี่พรุ่งนี้ซ้อมไหมล่ะพี่ต่อ
ไม่ถ้าจะซ้อมอ่ะอันนี้กูเสนอเลยถ้าจะซ้อมอ่ะมึงเล่นในเมืองเถอะไอ้เหี้ยไปเล่นข้างนอกนะเว้ยมึงกดของไม่จำกัด
ไม่
แล้วมึงสุดท้ายชนะก็ติดเล่นคือเก่า
ไม่ใช่อย่างนั้นโยกเพื่อนข้างในมันก็หาเล่นได้แต่มันเล่นยากมันมีแก๊งไหนอะเทียโกมันไม่มี
เราก็ไปเล่นใน Warzone ในอะไรกันก็ได้ ไปหาซ้อมส่วนมากมันติดเล่นเหมือนเดิมเหมือนเดิมเชื่อกู
ใน Warzone มันไม่มีแก๊งไหนซ้อมกับเราเลย
ใช่พี่ผมว่าผมมองว่าถ้าจะติดเล่นอะที่ไหนก็ติดเล่นพี่
ใช่ใช่
ถ้ามันฟังจริงๆอะมันไม่ติดเล่นกันหรอก
ถ้าที่เนี้ยมันมีเกิดแก๊งเทียซิลเพื่อนมีแต่เทียซิลเทียโกมีสี่แก๊ง
แล้วเราก็ไปหาเทียซิลเล่นก็ได้นะลดให้เขาสัก30 คนมันก็ได้ลดปืนให้เขาด้วยก็ได้
เขามีคู่เล่นหมดแล้วกูก็หาไม่ใช่ไม่หา
เออไม่ใช่หมายถึงไงพูดถึงว่าถ้าเขาเสนอมาส่วนมากเขาจะเสนอไม่กินยาบ้าง ลดคนลดปืนลดปืนกับยาหลักๆเลยกูดูแล้วเนี่ย
แล้ว แล้วกูจะคุยเรื่อง
ลด ET ด้วย
คือเรื่องของในบ้านนะของในบ้านอ่ะพี่อยากแบบว่าอยากจะบอกนะว่าหยิบได้เฉพาะแค่ตัวเองทุกกิจกรรมอะกิจกรรมที่ให้เล่นอ่ะหยิบไปเลยหยิบให้เต็มตัว สมมติว่ามึงหยิบเต็มตัวไปวันนี้ใช่ไหมมึงไปเล่น airdrop บ้าน airdrop บ้านเสร็จใช่ไหมก็เก็บไว้ในตัวนะ พอ airdrop ไอ airdrop ไอนี่มา airdrop แก๊งมามันก็หยิบมาใส่เต็มตัวเหมือนเดิม เข้าใจไหม
พี่ตอนครับผม
สมมติมี21ก็ใส่เก้าว่าไงครับ
ผมอยากให้เป็นแบบนี้มากกว่าพี่บางทีมันหยิบกันไปมันไม่รู้ด้วยพี่ว่าหยิบอะไรไปบ้างมันจะมีห้องอ่ะให้ลงอยู่พี่
โอ้มันยากเว้ยบัสมันยากมันยากน้องมัน
ไม่ยากจริงพี่ทุกคนเขาทำได้หมดเลยพี่อันนี้จริงๆแต่พอถ้าพี่อันนี้ถ้าพี่พูด
มันไม่กูจะพูดอย่างนี้พี่จะพูดอย่างนี้ว่าเราอยู่ด้วยกันมาก็นานแล้วเนาะถูกไหม
ใช่พี่
คือตรงเนี้ย ของในตรงเนี้ยมันไม่มันก็ขึ้นอยู่แต่รายบุคคลพี่ถามว่ามัน มันยุ่งยากไหมมันก็นิดนึงแต่ว่ามึงเชื่อใจเพื่อนมึงไหมแค่นั้นเองใน40คนอะ เพราะว่าไอ้เกาะ10 20 ตัว
ว่ามันเชื่อใจกันหมดนะพี่
ใช่ถ้ามึงเชื่อใจจะทำทำไมอะ
ก็มันอย่างน้อยมันก็ต้องมีระเบียบไงพี่ไม่ใช่คิดแบบจะหยิบก็หยิบได้เลยไงพี่
ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่แบบอย่างนั้นบัสที่พี่จะสื่อคือมันเร็วต่อมึงด้วยนะมันเร็วต่อทุกคนด้วยนะ
ถูกพี่ถูกอันนั้นก็ถูกไง
ใช่เพราะว่ามันเล่นมาขนาดนี้แล้วของมันไม่ได้หายากเหมือนแต่ก่อนแล้วอะใช่ถ้าเป็นแต่ก่อนอะเราโคตรห่วงของเลย จะเล่นกิจกรรมอะไรแต่ละทีถูกปะมันต้องลงชื่อลงนู่นลงนี่อยู่แล้วแหละเพราะว่าของมันหยิบเฟ้อไม่ได้ไง
อืมอืม
แต่ตอนเนี้ยของมันอื้อฟื้อจัดเลยไปดูดิ มันก็อยู่ที่ตัวบุคคลด้วยเว้ยว่า อ่า แก๊งอะมันมาถึงขนาดไหนแล้วอะ มันถึงขนาดที่พวกมึงแบบปลดหนี้ได้และไม่เป็นหนี้ แล้วของจนเหลือเล่นแล้วอะ ก็อยากให้ หยิบไปเลยอ่ะพี่ไว้ใจนะเว้ยไม่ใช่ว่าไม่ไว้ใจนะ ทุกคน มันคือเพื่อนอ่ะมันคือแก๊งเดียวกันอ่ะ มันคงไม่มาอมไอ้เกาะ10ตัว20ตัวเอาไปขายเอาไปเก็บใช้เองหรอก มันก็ พี่ว่าในใจมันก็เป็นมนุษย์เหมือนกันแหละ แค่นั้นเอง มันก็คิดได้เหมือนกันทุกคนอ่ะ
ไงไอเบอร์มาเนี่ยคุยกับมันดิ
แป๊บนึงดิเพื่อนคุยอันนี้อยู่เรื่องของอยู่ นั่นแหละมันจะได้แบบ เร็วด้วยบัสเชื่อพี่เถอะสมมติว่าเหลืออีก5 นาทีอ่ะจะลง
ได้พี่มันแล้วแต่พี่เลยพี่เพราะว่าผมพี่ว่าไงผมว่างั้นอยู่แล้ว
อืม
ให้ผมแค่คิดถึงวันที่เราไม่มีไงพี่
ทุกคนอ่ะส่งเงินแก๊งอ่ะพี่ต้องพูดอย่างนี้ว่าทุกคนอ่ะเขาส่งเงินแก๊งมาเขาก็ไม่มีใครอยากส่งหรอกเงินแก๊งอ่ะถูกไหม แต่ทีเนี้ยเขามาเล่นเป็นแก๊งเขาก็อยากได้แบบว่าของที่อยากที่เขาส่งเงินแก๊งมาเขาก็อยากได้เอาไปเล่นบ้าง อะไรบ้าง ที่ทำมา ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันเว้ย ที่พี่มองตรงนี้นะ แต่ถ้าของมันแบบ มันไม่เฟ้อจริงๆอ่ะพี่ก็จะให้มันทำอย่างนั้นอยู่ ตอนเนี้ยมันเฟ้อแล้วไอ้แก๊งเราอ่ะมันตีได้แบบหลายแก๊งเลยอ่ะ ก็อยากให้หยิบเฉพาะ ที่จำเป็นสมมุติว่าหยิบกระสุนมาถูกไหม หยิบกระสุนมา20นัดเอามาใส่ในปืนให้เรียบร้อย แล้วก็เสร็จปุ๊บก็เอาไปเก็บไว้ในคลังเหมือนเดิม แต่อย่าเอามาแทงกันเล่นเอามาตีกันเล่นแค่นั้นเอง คือตรงเนี้ยมันเป็นของแก๊งเว้ย อย่างที่พี่เคยบอกอ่ะ มันเป็นของของพวกมึงด้วย ไม่รู้หรอกว่าคนไหนเคยส่งเงินแก๊งเยอะเงินแก๊งน้อยอ่ะแต่มึง อยู่กับพี่มาจนแบบว่าไม่รู้หรอกถ้าคนใหม่คนเก่าอ่ะอยู่มาจนแบบว่าปลดหนี้แบบ100 กว่าล้าน แบบจากศูนย์อ่ะติดลบอ่ะจนแบบว่ามีเก็บ และทุกคนมีเงินใช้และมีของเล่นขนาดเนี้ย มึงหลุดพ้นจากตรงนั้นแล้วอ่ะ พี่ก็เลยแบบ อยากจะบอกทุกคนว่าทุกคนอ่ะมีโอกาสตรงนี้แล้วก็พยายามรักษามันไว้อย่าอมของ10ตัว20ตัวมันก็แค่10ตัว20ตัวไม่อยากให้แบบมานั่ง คิดเล็กคิดน้อยอ่ะ หยิบเฉพาะที่ตัวเองเอาไว้เล่นก็พอครับ พี่ขอแค่นั้นเลย เพราะว่าทุกคนเขาให้ใจหมดอ่ะอย่าเป็นแกะดำแค่คนเดียวก็พอ เนาะ หยิบเฉพาะตอนกิจกรรมมาเล่นมาหยิบของแก๊งบ้านเฉพาะตอนกิจกรรมนะ ได้ยินกันใช่ไหม
ได้ยินครับพี่
ได้ยินครับได้ยิน
หยิบก็หยิบไปให้เต็มสมมติว่า พี่อธิบายไปแล้วแหละรอบหนึ่งเผื่อใครยังไม่เข้าใจก็คือ สมมติว่าเล่นธนาคารใหญ่เสร็จใช่ไหม มึงเสียของไม่รู้มันน่าจะเสียไม่เยอะหรอกธนาคารใหญ่อ่ะ ก็มาถ้าหมดแล้วก็ค่อยมาเติมคนไหนยังไม่เคยไม่มาเติมก็มาเติมที่บ้านเอา พยายามไว้เต็มตัวตลอดอ่ะ สมมุติว่าพี่เปาเขาไปจกแคปเขามีเงินอยู่5 ล้านเนี่ยแล้วมึงแบบไม่มีเกาะมีเพนมียาเงี้ยมึงมีแค่เพนอ่ะ5 ขวด กระสุน5 นัด อย่างเงี้ยแล้วโดนปล้นอย่างเงี้ย ไม่ช่วยเขาอ่ะอ๋อของไม่มีครับ เล่นกันมาตั้งนานแล้ว หลุดจากศูนย์แล้วตอนนี้จนเฟ้อจนมีแล้วเว้ย เนี่ยอยากให้รักกันไว้เซตใหม่นะ แล้ว ใครยังไม่มีรถวันตามจริงวันนี้พี่ว่าจะมาเคลียร์รถให้นะวันที่6เพราะวันที่7เอาไปทำอย่างอื่นวันที่8รอเล่น แต่ทีเนี้ยมันไม่ทันก็วันพรุ่งนี้ก็ต้องมาเคลียร์รถ แล้วก็รอเล่นเลย แล้วก็อย่าเรื่องอีกเรื่องหนึ่งสำคัญเลยเวลาเล่นกับเขาอะโชว์สปิริตนะเว้ยแบบ ไม่ต้องไปเค้นอะไรเขาอะก็คือจบก็คือจบข้างในเกมนะ มึงจะบัฟอะไรก็ช่างอะแต่ว่ามึงรักษาตัวมึงเองด้วยอะ ถ้าผิดถ้าเขาแจ้งมาไม่ใช่มึงไปโกรธเขาไปเครียดเขานะคือมึงผิดเองนะเว้ยอันนั้นอะ สมมติมึงหลุดด่าพ่อมาอย่างเงี้ยมึงก็ไปขอโทษเขา แต่ถ้าเขาไม่โอเคเขาแจ้งเขามีสิทธิ์แจ้งอยู่แล้วตรงนั้นอะมึงก็ทำอะไรไม่ได้อะมึงจะไปโกรธเขาก็ไม่ได้มันก็ หลุดมาจากเราเองอะถูกไหม อันนั้นมันเกินความควบคุมของพี่แล้วอะ ถ้าหลุดอะพี่ก็ทำอะไรไม่ได้เองก็รับผลกรรมไป ถ้าไปขอโทษเขาแล้วนะแล้วเขาไม่โอเคอย่างเงี้ย ก็ตามนั้นอะ แต่พี่ว่าไม่น่ามีปัญหาหรอกกับบอลเทนอะ เล่นด่ากันปกติอะ จบก็คือจบ เล่นให้ไออีกบางแก๊งมันดูไงเวลาเล่นเขาเล่นกันยังไง คือเขาอะอยากเล่นกับเราด้วยเอาตรงๆอะ
ดีแล้วพี่ดีกว่าคนไม่มีเล่นพี่
อืม
ไม่มีเหมือนพวกไม่มีใครอยากเล่นด้วย
อืม มันก็เงียบเหงาของมันก็ปล่อยมันอยู่นะ กูว่ามันตามจริงมันไม่ได้อยู่ที่พวกนี้หรอกกูว่าอยู่ที่คนคนหนึ่งอะที่จะสอนคนในแก๊งเขายังไงดีกว่า เอาง่ายๆก็คือคนที่เป็นเฮดอะ เขาจะสอนคนในแก๊งยังไงดีกว่า
เฮดเขาจะเปิดแทงคาแลนด์อยู่เลย
ถ้าเขาสอนอย่างนั้นก็มันก็เป็นอย่างนั้นถ้าสอนให้มันแค้นตลอดมันก็เป็นอยู่อย่างนั้น ต่อหน้าพี่รับหลังควยอะรู้จักไหม คำนั้นอะ ไอโป้ก็น่าจะรู้ดีไอโป้ผ่านมาเนี่ย อืม
พี่ยังแนะนำเรื่องเหี้ยๆให้น้องทำอยู่เลย
อืม อันนี้จริงนะ
แอปแท็กถูกกดไม่ถูกใจ
นี่นัดพูดไปน้อง
ไม่พี่แต่ผมว่าพรุ่ง เท่าที่ผมคิดนะพี่อันนี้ผมคิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมว่านะดีเอ็มเอพรุ่งนี้น่ามาซื้อเรื่องเราแล้วแหละที่เราเกิน airdrop บ้านอ่ะพี่ตอน ผมว่านิสัยอย่างพวกมันอ่ะมาซื้อแน่นอนพี่แต่อยากให้เตรียมตัวกันไว้
ไม่ ถ้า ถ้ามันมาซื้อมันก็ให้ตังค์ทอนมันสิต้องจ่ายกี่ใบครับ โอเคไหม
150ไหม
แต่มันมาเอาแน่แหละพี่ผมว่านิสัยมันไม่ปล่อยหรอกถ้าไอ้
เออยิ่งดียิ่งดีพี่ชอบ
ชอบอยากโดน
เลย
อยากโดนเหมือนกันอยากโดนอุ้มไม่ story แล้วไป7 ครั้งอยากเพิ่มอีก
กูเออไปกี่ครั้งวะ story ใครเออมากสุดวะ
ไปครั้งเดียว
ผมพี่
ไปครั้งเดียว
หมดเลย 8M อ่ะหมดตัวเลยพี่
ถ้าสมมติสมมติในกรณีถ้าเล่นกับมันอีกรอบนะสมมติว่าวันไหนวันหนึ่งอ่ะ ถ้ามีเรื่องกันมันอีกรอบอ่ะพี่อยากให้แบบว่า stream ไปเลยถ้าเราไม่พร้อมก็ไม่ต้องแปลกที่เราโดนแต่ถ้าเราพร้อม เขาจะได้เห็นสันดานของมันด้วย โอเคปะ ไม่ต้องมานั่งกันเองถ้ามันจะ snipe หรืออะไรก็ปล่อยมันไปแค่นั้นเองมันก็
ง่วงเหรอพี่ชาย
มันก็ลอง ticket ไปถามนายกก็ได้ว่าอย่างเงี้ยมันใช่ไหมครับอย่างนี้มันถูกไหมครับ บังเอิญเจอไหมครับอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเราถ้าเราไม่สบายใจไงเราไปถามเขาแบบเอาของเราไปให้เขาดูแล้วเขาไม่มีหลักฐานมาแย้งจริงๆมันก็ต้องโดนนะ
ถูก
เพราะมันเวอร์ไอช็อตเวอร์แล้วเราไม่สบายใจเราไปแจ้งเขาอะแล้วเขา
พี่ตอนเลขอะไรครับผมลืมให้จีคอย
คนโดนนะ
เลข1108
ควรโดนจริงๆเลย
คือตอนเนี้ยมึง เซตกันมันดีแล้วเว้ยไอเซตที่ไอคายะเคยส่งให้อ่ะกูว่าเซตนั้นอ่ะที่ทำให้อ่ะ เล่นได้สู้ได้กับทุกแก๊งเลยถ้าเล่นตามแผนนะ ไอที่พี่ส่งให้คายะ คายะยังเก็บไว้อยู่ไหมครับ ขยะ
ขายาครับยังอยู่หรือเปล่า ขยะ
หมูอะไรวะ
ครับพี่อยู่ครับพี่อยู่ครับพี่ผมกด
ขยะยังเก็บไว้อยู่ใช่ไหมไอ้ตรงนั้นอะไอ้ไลอัพอะ
เก็บครับพี่
รอก่อน
เอ้ยเวอร์
ครับพี่
แล้วทำไมถึงเหม่ออะถามหน่อยดิ
ก็แกมันมาส่งพอดีพี่ผมก็แค่ออกไปหน้าบ้านมันตอนนั้นมันเหลือ1 นาทีแล้วผมไม่คิดว่าจะย้ายลูกไงพี่
ไอ้ดอกไม่อยากให้เหม่อเลยอยากให้อยู่ตลอดไว้ไม่งั้นมันจะเป็นอย่างเงี้ย
มันเหลือนาทีท้ายผมนึกว่าไม่ย้ายแล้ว
แต่มันก็ต้องบอกอายกไว้เรื่องเนี้ยอายกอยู่ไหม
ขึ้นมาปุ๊บมันหมดเวลาพอดีมันโดนแทงเลย แต่ผมมีหลักฐานอะไรหมดนะว่าแบบผมไม่ได้ทำอะไรเลยอะผมเดินไว้เฉย
แค่มึงเข้าไปอยู่มันก็ผิดได้ไงเพื่อนมึงเรียกอะไร
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้มีเจตนาจะไปเล่นของโลก
มันก็ไม่มีใครเจตนาหรอกมันผิดที่ตัวเราเพื่อนเขาอยู่กันทุกคนอะเราไม่อยู่ไงน้อง เพราะฉะนั้นล่ะ airdrop ไม่อยากให้เหม่อก็คืออยากบอกอายก
เลขอะไรเวอร์เลขอะไร
เลข1448
ใครบอกอายกหน่อยนะพยายามจะเหม่อนะอายกอ่ะอายกซดมันชอบเหม่อไง มันน่าจะรู้แล้วแหละอายกอ่ะ ห้ามเหม่อเวลาเล่น airdrop อ่ะ เผื่อเพื่อนย้ายบ้างนู่นนี่บ้าง airdrop ต่อไปนี้เล่นแต่ลูกสองนะไม่ต้องเล่นลูกหนึ่งเลยชนไปเลย มันไอเจมบอกว่านะไอลูกไออะไรนะที่เกินอ่ะหรอที่มันจะมาซื้อกูนะ
ใช่ผมว่านิสัยแบบมันน่าจะไม่น่าจะ
ไม่มันก็ให้
ซื้อพี่เท่าที่เคยรู้จัก
กูบอกว่าก็ให้มันไปซื้อเรื่องนี้ด้วยดีไป airdrop อะไปซ่อน airdrop อะ เขามาซ่อน airdrop ผมอะจะเก็บได้อยู่แล้ว ถูกไหมบัส
ถูก
ไอเฟรมมีเงินเท่าไหร่แล้วอะเฟรม
มี 43M ครับ
43เลยเหรอ
3M ครับพี่ 3M
โอ้ยยกไป
เฟรมฟาร์มทั้งวันเลยดิช่วงเนี้ย
ครับผม
ใครไม่มีเงินสามารถยืมคนในแก๊งได้นะคนในแก๊งมันมีปล่อยกู้อยู่
เฟรมฟาร์มไปไหน
พยายามจะขาดบ่อยก็พอเพราะเราเล่นแค่กิจกรรมอะไรนะ ธนาคารใหญ่ แล้วก็ airdrop แค่นั้นเอง airdrop บ้าน ธนาคารเล็กใครว่างก็ไปเล่นก็ได้นะไปเล่นก็ได้ เล่นแต่เอาของให้แก๊งนะเพราะว่าสุดท้ายที่มึงใช้มันคือของแก๊งนะได้ยินใช่ไหม เหมือนไปเล่นเอาสนุกอ่ะ
ได้ยินครับพี่
ไม่ใช่เอาเข้าตัวนะเว้ยเอาอันนั้นเอาเข้าแก๊งนะเพราะว่าเอามันต้องเอามางัดธนาคารใหญ่มันไม่กี่บาทเอง มิน น่าจะมีประมาณนี้ครับมันมีประมาณนี้พรุ่งนี้อยากให้มากันครบทุกคนมาแจกรถ วันนี้วันที่6วันนี้แจกรถนะ วันที่7ก็คือเตรียมของ วันที่8รอเล่น